เต่ายักษ์เต่ายักษ์
ไหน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 ให้เห็นหน่อยชัดหน่อยสิ อยู่ไหนอยู่ในป่าแล้ว
พ่ออยู่หลังนี่พ่อ
ฮะ
กระถางนี้
เอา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  ยกเข้ามาข้างหน้าเลยหาโชว์ข้างหน้าเลย
นะ
ให้เขามาเดินข้างหน้าเลยตรงนี้ตรงนี้ให้ก็เดินงี้เลย ขนาดไหนมาดูชัดหน่อยสิ เฮ้ยมีแต่ช่างป่ะแต่ช่างแล้วมีป่ะ
เนี่ยพ่อถ่ายยัง
อุ้ย อุ้ยตัวมันเล็กกันนะเนี่ย
ไม่เล็กแต่ก็ใหญ่อยู่นะ
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะ
โอ้ยตัวใหญ่พวกไอ้ไอ้ออฟไอ้เมย์มาเนี่ยตัวใหญ่คนมาเนี่ย
เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้
อย่าอย่าอย่า
แต่ช่างมีอ่ะมีแต่ช่างว่ะ
ไม่มีเลย
โอ้ยมีแต่ช่างจะได้รู้ว่าขนาดกี่กิโล
เอาเรื่องอยู่
โอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ
ได้อยู่
ใหญ่
นี่
อ่า
นี่ครับท่านผู้ชม เต่ายักษ์
แต่ แต่แต่มาเยี่ยมแต่มาเยี่ยม
นี่เต่ามาเยี่ยมที่บ้านครับผม
เออคืนนี้แต่มาเยี่ยมเราแล้ว
นี่ชมหน้าเขา
อืม อืมอืมอืมอ่าไหนไหนนะอ่า อุ้ย
ถ่ายทำเหตุการณ์อยู่ ได้อยู่
ไหนลองลองไปวางให้เห็นกระดองกันหน่อยสิ
อ้าวพี่เต่า
เออเออลองลองเดินเอาหูหูยตัวไม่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 เล็กหรอกตัวใหญ่แล้ว
ไม่เล็กหรอก หลายปีกว่าจะได้โตได้ขนาดนี้นะ
โอ้ อืม
อืม
เดี๋ยวก็อีกสักพักก็เดินเดี๋ยวก็เดินแล้วก็
อืม
อืมไม่กินเราก็ลังตกใจคนหนึ่งตื่นคนอยู่ไม่กินหรอกตอนนี้ โอ้เดินแล้วเดินแล้วเดียวเดินแล้ว
พ่อเราเต่า ปล่อยแล้ว
นี่ ใคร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 เหรออ้วนเหรอ
พี่อ้วนพี่อ้วน
ตัวใหญ่อย่างใหญ่อ้วน
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ
เออโอ้ไปแล้ว
โอ้ตัวใหญ่นะ
ต้นไม้ออก จะไม่บังเขา
อืม
อยากไปไหนก็ไป เอา ทางต้นไม้ออกจะได้ โอ้ยตัวไม่เล็กโอ้ยใหญ่กว่าไอ้ออฟไอ้ออฟไอ้วันนั้น น่าจะใหญ่กว่านี่เสียดายไม่มีแต่ช่าง
โอ้ยแต่ก็ใหญ่แล้วโอ้
เออ ตัวใหญ่เลยแหละไม่เล็กเลยแหละตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาเรื่องอยู่ แล้วมาเที่ยวมาเที่ยว
โอ้ยพี่เต่าพี่เต่าโอ้โห กี่กิโลเนี่ย
โอ้
ประมาณ
เกือบเกือบห้าเนาะเกือบห้านะน่าจะเกือบห้าป่ะ
อู้มีต่ำกว่าห้ากิโลเจ็ดกิโล ฮะ
มันเกือบห้าแหละ ใหญ่อยู่นะ
เออ อีกมีไหนวะ
ไม่ต้อง
โอ้ยโอ้ยหนักเลย
ยี่สิบโลได้มั้ง
โอ้ถ่ายรูป โอ้ยหนักเลย โอ้ยหนัก โอ้ยตัว บอกอีบเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ถ้าจะเป็นบ้านนอกนะเขาไปแกงกล้วยนะ แกงกล้วย
โอชะไปแล้วแบบนี้
เอาโอชาเลยเป็นอาหารเลยแต่ทุกวันนี้มีกินกันแล้วทุกวันนี้มีไออาหารไอรถกับข้าว
เอาไปยกถ่ายใหม่ไปถ่ายดีไปเมื่อกี้ภาพมันไหว
ฮะ
ภาพมันกลางคืนมันถ่ายยากไปถ่ายยกดี
ฮะ
ยกถ่ายดีจะได้ถ่ายให้
ใคร
กลางคืนภาพมันไหว
อ๋อ
นิ่ง
เอ้ย มันยก ยกยืนมาหาเดี๋ยวอ้วน
พยายามอย่าขยับเพราะกลางคืนภาพมันไม่มันไม่นิ่งเหมือนกลางวันมันจะไหว
แสงมันในนี่ใช่ไหมแสงมันน้อย
ใช่ครับพี่ อย่าขยับ หงายหงายท้องขึ้นมาเออเห็นความหงายขึ้นมาเลยพ่อจะเห็นความเออ ไม่แบบอีกหน่อยต้องนั่งตามพ่ออีกแล้ว
อย่างนี้เหรอ
แหงนขึ้นมาอีกแหงนขึ้นมาอีก
นี่เหรอ
อ่า โอเค
เต่ามาเยี่ยมเต่ามาเยี่ยม
ตามมาเยี่ยมตามมาเยี่ยม
โอ้ยพี่เต่า
แต่แต่ก่อนมาตัวใหญ่กว่านี้พี่
อันนั้นก็ไปต่อนะพี่เต่านะเออไปไปไปขอให้โชคดีมีความสุข
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
วันนี้อ๋อไม่มีมากับตัวประมาณเนี้ย แต่ตอนนั้นมีแต่ช่างช่างดูมันประมาณเจ็ดกิโล
กิโลมาแล้วเอาช่างได้
ฮะ
กิโลมาแล้ว
แลไหมมียังใช้ได้เปล่า
ไปผ่านแล้ว
อ่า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 ใส่ใส่อ่าลองช่างดูตรงนี้เลย ฮะ
มาช่างบนนี้ดิจะเห็นไฟเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออไปวางน้ำทำบ้าอะไรพ่อ
น้ำน้ำเปียกน้ำเปียกอ่ะน้ำเปียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปล้องเอาปล้องหันปล้องไปเลยก่อน ไม่ต้องตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
โอ้ กี่กิโลวะเนี่ย
หกโลกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องหงายท้องหงายท้องดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดอ่ะ เท่าไหร่
แปดโล
โอ้ยเปลี่ยนเลยเหรอ
อืมแปดจุดสี่
โอ้ยไอตัวไอออฟเมียมันรู้สึกเจ็ดกิโลตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าหน่อยนึง อืมแปดกิโลแปดแปดเท่าไหร่นะ แปด
แปดจุดสี่เก้าเกือบแปดครึ่งอ่ะเอ้าตีแปดครึ่ง
แปดเอาเจ็ดซื้อหวยสี่อะไรนะ
แปดสี่เก้าห้า
แปดสี่เก้าห้านะงวดนี้ ดวงใครดวงมันแปดสี่เก้าห้าอ้าวอ้าวอ้าวแปดสี่ก็ไปพี่เตาไปเที่ยวต่อ จะไปไหนก็ไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออุ้ยหนักแปดกิโลแปดสี่เก้าห้านะไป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 เที่ยวต่อไปเที่ยวต่อ โอ้ยตัวใหญ่สะใจเลย